วันนี้เราจะมาดูองค์พระปฐมเจดีย์กับพญาครุฑนะครับ พญาครุฑปีกหักนะครับ หลังจากที่เราส่งไปให้กับลูกค้าที่บูชาแล้วนะครับ แล้วเกิดการส่งมีปัญหาเนี่ยเราจะต้องเคลมให้กับลูกค้าเลยนะครับ มาดูพระองค์พระปฐมนะครับ ดูนะฮะ พระราหูเนี่ยข้างล่างเนี่ยหักครับ แล้วก็ พระเศียรพระโกศตัวนี้หักนะฮะทีเนี้ยอันนี้ก็หักด้วย ด้านหลังนี่หนักสุดนะครับ ขนส่งนะฮะ ก็ต้องยอมเปลี่ยนให้นะครับ นี่ฮะแตก ดีไม่โดนถึงพญานาคนะครับ มาดูของพญาครุฑนะครับ เราจะดูยังไงว่าเป็นของแท้เหล็กน้ำพี้หรือไม่นะครับ นี่นะฮะเราเข้ามาดูข้างในนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นมวลสารเหล็กน้ำพี้อยู่ข้างในเต็มหมดเลยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ทุกท่านเอาไปแล้ว ไปทุบหรือไปหักมาแบบนี้นะครับ เพื่อจะดูว่าข้างในเป็นเหล็กน้ำพี้จริงหรือไม่จริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจริงนะฮะทำแบบนี้ไม่ได้ทำง่ายนะ <laughs> ไม่ได้ทำง่ายนะครับ เพราะต้องเอามวลสารอะไรเข้าไปนะครับ อันนี้คือพญาครุฑนะครับ ส่งไปปีกหักปุ๊บแล้วก็ต้องเคลมให้กับลูกค้านะครับ อันนี้องค์นี้สวยครับสีแดงนี่นะฮะ อันนี้องค์พระปฐมนะครับ เคลมนะครับ นี่ฮะปีก นี่ปีกก็ยังมีมวลสารอยู่เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเป็นเม็ดๆนี่ครับนี่ฮะอันนี้จะเห็นชัดกว่า นี่ฮะเป็นเม็ดๆอยู่นี่นี่คือของแท้ครับของปลอมก็คือจะเป็นไม่มีพวกมวลสารพวกนี้อยู่นะครับเนี่ยจะไม่มีพวกนี้นะครับท่านใดสนใจบูชาวัตถุมงคลนะครับ ผ่านทางร้านผมนะ ก็คือเป็นของแท้หมดเลยนะครับ เป็นเหล็กน้ำพี้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะครับ ทุกการส่งจะมีของแถมให้นะองค์พระปฐมนี่สวยครับ ผมยอมรับว่าองค์ท่านออกมาสวยจริงนะครับ องค์นี้คล้ายๆได้บ้างครับก็คืออะไรมันจะเป็นพระปฐมปะองค์นี้ครับเนี่ยน่าจะเป็นพระปฐมนี่ฮะมีพญานาคอยู่ด้านหลังเลยนะน่าจะเป็นองค์พระปฐมนะฮะไม่ได้เขียนไว้หรือนี่ฮะองค์นี้ก็สวยโอเคนะครับเหล็กน้ำพี้ก็ดูกันแบบนี้นะฮะ